สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเรื่องการจัดการความเครียดในชีวิตประจำวันนะคะเป็นสภาวะที่ดูเหมือนหลายคนเลยกำลังเผชิญอยู่
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าความเครียดมันส่งผลกับเรายังไง มีสัญญาณเตือนแบบไหนบ้าง แล้วก็จะมีวิธีรับมือที่แบบทำได้จริงอะไรบ้างไหม
ใช่ครับ คือเราจะมาดูกันในรายละเอียดเลยนะครับ ทั้งอาการที่แสดงออกมา แล้วก็เทคนิคผ่อนคลายที่น่าสนใจ โดยเฉพาะพวกวิธีที่เหมือนจะเข้ากับวิถีไทยๆเราด้วย อย่างการฝึกสติ การกำหนดลมหายใจ หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวอย่างอาหารการกินนี้ก็เกี่ยวครับ
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากให้ได้แนวทางที่เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ เพื่อให้รับมือกับแรงกดดันต่างๆ ได้ดีขึ้น มาเริ่มกันที่ตัวความเครียดกันก่อนเลยค่ะ จริง ๆ แล้วมันคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติใช่ไหมคะ ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป
ถูกต้องครับ คือความเครียดเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายกับจิตใจเราเอง ถ้าระดับน้อยๆ ก็อาจจะแค่รู้สึกเบื่อๆนิดหน่อย
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าระดับปานกลาง อันนี้ก็ดีนะครับ มันกระตุ้นให้เราตื่นตัวให้ปรับตัวได้ แต่ที่ต้องระวังจริง ๆ คือระดับสูงหรือแบบรุนแรงไปเลย อันนี้อาจจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่จริงจังได้เลยครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วสัญญาณแบบไหนคะที่เราควรจะเริ่มสังเกตเป็นพิเศษว่าแบบ เอ๊ะนี่เราอาจจะเครียดเกินไปแล้วหรือเปล่า
ครับ หลักๆเลยนะครับ ถ้าให้แบ่งกลุ่มเนี่ยก็มี 4 ด้านที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ด้านความคิดก่อนเลย อันนี้จะเริ่มมีปัญหาเรื่องความจำสมาธิอาจจะสั้นลง วิตกกังวล หรือรู้สึกว่าเอ๊ะการตัดสินใจแก้ปัญหามันไม่ค่อยเฉียบเหมือนเดิม
อืเรื่องความคิดนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วด้านอารมณ์ล่ะคะอันนี้น่าจะสังเกตง่ายกว่าไหม
ใช่ครับ อันนี้อาจจะเห็นชัดกว่า คือจะอารมณ์แปรปรวนง่าย หงุดหงิดง่าย หรือบางทีก็อาจจะรู้สึกเศร้าๆ ท้อแท้ หรือเหมือนโดดเดี่ยวไปเลย
ค่ะ แล้ว
ส่วนด้านร่างกาย โอ้โห อันนี้มาได้หลายแบบมากครับ ตั้งแต่ปวดหัว ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย หรือบางทีหัวใจเต้นเร็ว ระบบย่อยอาหารเริ่มรวนๆ
ค่ะ
ไปจนถึงนอนไม่หลับ หรือว่าภูมิคุ้มกันตกป่วยง่าย ป่วยบ่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ
โห อาการทางกายหลากหลายจริง ๆ นะคะ แล้วด้านพฤติกรรมล่ะคะ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
พฤติกรรมก็เปลี่ยนได้ครับ อาจจะแบบกินเยอะขึ้น หรือบางคนก็น้อยลงผิดปกติไปเลย นอนไม่หลับ หรือนอนมากไป แยกตัวออกจากสังคม หรือที่น่ากังวลคือบางคนอาจจะหันไปพึ่งพาพวกสารเสพติด แอลกอฮอล์ซึ่งมันยิ่งทำให้แย่ลงไปอีกนะครับ
ค่ะพอเรารู้ทันสัญญาณพวกนี้แล้ว ก็มาถึงวิธีการจัดการ ซึ่งเมื่อกี้เกริ่นไปว่ามีวิธีแบบไทย ๆ ที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ อย่างการทำสมาธิหรือการฝึกสติ อันนี้ช่วยได้มากเลยเหรอคะ
ช่วยได้มากเลยครับ การฝึกสติโดยเฉพาะถ้าตามหลักสติปัฏฐาน 4 เนี่ย คือการฝึกให้เรารู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ใน 4 ฐานหลักๆ นะครับ คือกาย อย่างรู้ลมหายใจ รู้อิริยาบถ เวทนา คือรู้ความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉย
อืม ค่ะ
ๆ แล้วก็รู้จิตคือรู้สภาวะอารมณ์ความคิดณขณะนั้น แล้วก็รู้ธรรม คือรู้สภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การฝึกแบบนี้มันช่วยให้ใจเราสงบไม่ไหลไปตามอารมณ์หรือความคิดลบๆ ที่มันผุดขึ้นมาง่าย ๆ ครับทำให้เราเห็นความเครียดเป็นแค่สิ่งที่แบบ เออ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปได้
เป็นการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ นะคะ อีกวิธีที่ดูง่ายมากๆเลยคือการฝึกหายใจ อันนี้ทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้ง่ายมาก เทคนิคง่ายๆ ก็คือ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ทางจมูก ให้ท้องป่องๆ เลยนะครับ กลั้นไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ ยาวๆ ทำซ้ำๆไปสัก 5 นาที 10 นาทีก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ
คือการหายใจช้าๆ ลึกๆ แบบเนี้ยมันส่งผลโดยตรงกับระบบประสาทอัตโนมัติเลย ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายลงได้จริง
นอกจากการฝึกเรื่องของจิตใจแล้ว การขยับร่างกายอย่างการออกกำลังกายก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าช่วยเรื่องสารแห่งความสุขด้วย
ถูกต้องครับ การออกกำลังกายแบบต่อเนื่องสัก 20 นาทีขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินเร็ว โยคะ เต้นแอโรบิก หรือปั่นจักรยานก็ได้ ร่างกายเราจะหลั่งสารที่ชื่อเอนดอร์ฟินออกมา
ค่ะ เอนดอร์ฟิน
ครับ ซึ่งสารตัวนี้มันช่วยลดความเจ็บปวด แล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น มีความสุขขึ้น เป็นวิธีคลายเครียดที่ได้ผลดีมากๆครับ
อืม ดีจังเลยค่ะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินอันนี้ก็น่าสนใจ มีอาหารที่ช่วยลดเครียดได้ด้วยเหรอคะ
มีครับ มีหลายอย่างเลย อย่างเช่นกล้วย ในกล้วยมีสารชื่อทริปโตเฟน ซึ่งร่างกายเราเอาไปใช้สร้างซีโรโทนิน ที่ช่วยเรื่องอารมณ์ การนอนหลับ
อ๋อ ค่ะ
หรืออย่างดาร์กช็อกโกแลตที่แบบว่าโกโก้สูงๆหน่อยสัก 70%ขึ้นไป อันนี้ก็มีสารฟลาโวนอยด์ที่อาจจะช่วยลดฮอร์โมนความเครียดได้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็พวกผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆ ใช่ไหมคะ อย่างส้ม ฝรั่ง หรือพวกเบอร์รี่ต่าง
ใช่ครับ พวกนี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นเยอะเวลาเราเครียดๆมีอีกครับ
ๆ ยังมีอีกไหมคะ
อย่างปลาทะเล แซลมอน ทูน่า ก็มีโอเมก้า 3 มีวิตามิน B พวกถั่วต่างๆ ก็ดีนะครับ มีวิตามิน B E แมกนีเซียม สังกะสี แต่ก็ทานพอประมาณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชาเขียวก็มีแอลเทียนีนช่วยให้ผ่อนคลาย หรือแม้แต่นม โยเกิร์ต ก็มีทริปโตแฟนเหมือนกล้วย แล้วก็ผักใบเขียว พวกผักโขม บรอกโคลีก็มีโฟเลต แมกนีเซียมช่วยได้ครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นอกจากเรื่องพวกนี้แล้วยังมีเทคนิคอื่นๆอีกไหมคะ ที่พอจะแนะนำได้
ครับยังมีอีกหลายวิธีเลยครับ เช่น การจัดสรรเวลา อันนี้สำคัญมาก คือพยายามแบ่งเวลาทำงานกับเวลาส่วนตัวให้มันสมดุลกัน หรือการปรับมุมมองความคิดของเราเอง ลองมองหาแง่ดี หรือบทเรียนจากปัญหา หรือบางทีก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้จริง
ใช่ค่ะ การยอมรับนี่ก็สำคัญ แล้วก็ยังมีเรื่องของการทำงานอดิเรกที่เราชอบใช่ไหมคะ ดูหนังฟังเพลงทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำให้เพลิน
ๆ ครับ หรือการพูดคุยระบายความรู้สึกกับคนที่เราไว้ใจ เพื่อน ครอบครัว หรือใครก็ได้ อันนี้ก็ช่วยได้มาก
ๆมีอีกไหมคะ
มีครับ การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อแบบเกร็งคลายทีละส่วน มือ แขน ขา ไหล่ ใบหน้าสลับกันไป อันนี้ก็ช่วยลดความตึงเครียดทางกายได้ดี แล้วก็เรื่องพื้นฐานเลยคือ นอนหลับให้เพียงพอ เข้านอนให้เป็นเวลา
ค่ะ การนอนนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ
ครับ แล้วก็อาจจะลงลดการใช้โซเชียลมีเดียลงบ้าง ทำโซเชียลมีเดียดีท็อกซ์บ้างเป็นครั้งคราวก็ช่วยได้ครับ
ค่ะ เยอะแยะเลยนะคะวิธี
ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย การรับมือกับความเครียดมันเหมือนเป็นการเดินทางที่เราต้องเรียนรู้ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มจากการสังเกตสัญญาณเตือนในตัวเองก่อน แล้วก็ค่อยๆ ทดลองหาวิธีผ่อนคลายที่มันเหมาะกับเราที่สุด คือมันไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนหรอกครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสติ กำหนดลมหายใจ หรือจะไปออกกำลังกาย เลือกกินอาหารดีๆ ปรับมุมมองหรือหากิจกรรมอะไรทำ เหล่านี้ก็เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยให้เราดูแลใจตัวเองได้นะคะ
ใช่ครับ การมีสติรู้เท่าทันอารมณ์และความคิดของตัวเองเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความเครียด แล้วก็ผ่านช่วงเวลาที่มันท้าทายไปได้
อืม มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า นอกจากวิธีการต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้ จะช่วยให้เรารับมือกับความเครียดได้แล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราเติบโต แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นจากแรงกดดันที่เราเจอได้อย่างไรบ้าง เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ